สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดจากหนังสือ one hundred Million Offers ของ Alex Hormozi นะครับ
ค่ะ เป็นหนังสือที่ดังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้ข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่หรือ Grand Slam Offer ที่เขาพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรทำยังไงให้คนเอ่อรู้สึกว่าถ้าไม่เอาเนี่ยคือพลาดมาก
ค่ะ ซึ่งที่มาที่ไปก็น่าสนใจนะคะ มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เขียนเองเลยที่แบบเกือบจะล้มละลายแล้วนะคะ
ๆ อ๋อ เห็นว่าเหลือเงินน้อยมากตอนนั้น
ใช่ค่ะ เหลือแค่ประมาณพันเหรียญเอง ช่วงคริสต์มาสอีฟปี สองพันสิบหก แต่สุดท้ายก็พลิกกลับมาได้ด้วยพลังของสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ละค่ะ คือข้อเสนอที่มันแตกต่างจริง
ครับ แล้วเหมือนมีจุดเปลี่ยนสำคัญจากคำแนะนำของ Travis Jones ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ ที่บอกว่าต้องยื่นข้อเสนอที่ดีขนาดที่ทำให้คนรู้สึกโง่ถ้าปฏิเสธคำนี้เปลี่ยนเกมเลย
โห ฟังดูทรงพลังมาก แล้วปัญหาที่ธุรกิจส่วนใหญ่เจอจนไปไม่ถึงจุดนั้นมันคืออะไรครับ
ปัญหาหลักๆ เลยนะคะ คือการติดกับดักเรื่องราคาค่ะ ที่เรียกว่า commoditization
อ๋อ คือแข่งกันแต่เรื่องราคาถูกสุด
ประมาณนั้นเลยค่ะ สินค้าบริการมันดูคล้ายๆ กันไปหมด สุดท้ายลูกค้าก็เลือกที่ราคาถูกสุดกำไรก็น้อยลงลง
แล้วบางทีเราไปลอกคู่แข่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งคู่แข่งเองก็อาจจะกำลังแย่อยู่ก็ได้ กลายเป็นยิ่งทำยิ่งแย่ไปกันใหญ่
เข้าใจเลยครับ เหมือนวิ่งตามกันลงไปเรื่อยๆ แล้วทางออกที่โฮโมซีว่า คือข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงครับ มันต่างจากโปรลดราคาทั่วไปเยอะไหม
ต่างเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ลดราคา แต่มันคือการสร้างข้อเสนอที่เอ่อมันเปรียบเทียบกับชาวบ้านได้ยากมาก
เปรียบเทียบยาก
ๆ ค่ะ คือมันผสมผสานหลายอย่าง ทั้งตัวโปรโมชั่นที่ดึงดูดจริง ๆ คุณค่าที่แบบ เฮ้ย อันนี้มีเจ้าเดียว การตั้งราคาที่สะท้อนคุณค่าไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ
อ่าฮะ มีเรื่องราคาพรีเมียมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการรับประกันที่มันโหเหนือชั้นมากๆ จนคนมั่นใจ บวกกับเงื่อนไขจ่ายเงินที่อาจจะยืดหยุ่น คือเป้าหมายหลักคือย้ายสนามรบเลยค่ะ จากราคาไปสู้กันที่คุณค่า
ให้หลุดจากการเป็นแค่ของถูกชิ้นหนึ่งในตลาด
ถูกต้องค่ะ
แต่พอพูดถึงการตั้งราคาสูงหรือ premium price เนี่ย หลายคนน่าจะกลัวว่าเอ่อลูกค้าจะหนีไปหาของถูกแทนได้เปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือโฮโมซี่เขาเน้นย้ำเลยนะคะว่า ราคาคือสิ่งที่เราจ่าย แต่คุณค่าคือสิ่งที่เราได้รับ มันไม่เหมือนกัน
ราคากับคุณค่า
ค่ะ แล้วการตั้งราคาสูงเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าวงจรเชิงบวกของราคา หรือ virtuous cycle of price ขึ้นมาได้
วงจรเชิงบวกเป็นยังไงครับ
คือพอราคาสูงใช่ไหมคะ ลูกค้ามักจะรับรู้เองเลยว่า เฮ้ย ของมันต้องดีแน่ ๆ คุณค่ามันสูง
อ๋อ คิดไปเองก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอเขาจ่ายแพง เขาก็จะเอ่อตั้งใจใช้มันมากขึ้น ลงทุนลงแรงกับมันมากขึ้น เพราะเสียดายเงินใช่ไหมคะ
อ่า จริงด้วยครับ
พอตั้งใจใช้ผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นจริง ๆ คราวนี้พอผลลัพธ์ดีมันก็ไปดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ที่มีคุณภาพคล้ายๆกันเข้ามาอีก
กลายเป็นได้ลูกค้าที่ดีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วธุรกิจก็มีกำไรพอที่จะเอาไปพัฒนาสินค้าบริการให้ดียิ่งขึ้นไปอีก มันก็หมุนวนเป็นวงจรดีๆ แบบนี้ไปเรื่อย
เหมือนเรื่องไวน์ที่เคยมีการศึกษาเลยนะครับ ที่พอติดป้ายว่าแพง คนก็บอกอร่อยขึ้น ทั้งๆที่เป็นไวน์ตัวเดียวกัน
ๆ ใช่เลยค่ะ การรับรู้มีผลมาก
แต่ว่ามีข้อเสนอดีอย่างเดียวก็คงไม่พอ ต้องเสนอให้ถูกคนถูกตลาดด้วยใช่ไหมครับ
ๆ แน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญมาก ฮอร์โมซี่เขาใช้คำว่า เราต้องหาฝูงชนที่หิวกระหาย หรือ starving crowd ให้เจอ
ฝูงชนที่หิวกระหาย
ค่ะ เขาถึงกับบอกว่าตลาดที่ดีเนี่ยสำคัญกว่าข้อเสนอที่ดีซะอีกนะคะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย แล้วตลาดที่ดีที่ว่าหิวเนี่ย มันต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับ
หลักๆ มี สี่ อย่างค่ะ คือ หนึ่ง. ลูกค้าต้องมีปัญหาที่เจ็บปวดมากๆ massive pain แบบอยากแก้สุดๆ สอง. ต้องมีกำลังซื้อ purchasing power คือมีเงินจ่ายเรานะคะ
ครับครับ
สาม. ต้องเข้าถึงง่าย easy to target คือเรารู้ว่าจะไปหาลูกค้ากลุ่มนี้ได้ที่ไหน จะสื่อสารกับเขายังไง และ สี่สำคัญมาก คือตลาดนั้นต้องกำลังเติบโต growing ค่ะ ไม่ใช่ตลาดที่กำลังจะตาย
เหมือนถ้าเราไปขายของให้ตลาดหนังสือพิมพ์ตอนนี้ ก็คงเหนื่อยหน่อย
ใช่ค่ะ เทียบกับตอนโควิดที่คนทำหน้ากากอนามัยขาย ตลาดมันโตมาก ๆ แบบนั้นเลยค่ะ
การเจาะจงกลุ่มลูกค้าหรือ niching down ก็น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ยิ่งเราเจาะจงกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนเท่าไหร่ เรายิ่งเข้าใจปัญหาความเจ็บปวดของเขาได้ลึกซึ้งเท่านั้น
ทำให้สร้างข้อเสนอที่มันโดนใจได้ตรงจุดมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ แล้วพอข้อเสนอมันเฉพาะทางมากๆ มันก็ยิ่งดูมีคุณค่า ตั้งราคาสูงได้ง่ายขึ้นด้วย
แต่ก็ต้องอดทนอยู่กับ niche นั้นนานพอด้วยใช่ไหมครับ เห็นเขาพูดถึง niche slap อะไรสักอย่าง
อ๋อ ใช่ค่ะ คืออย่าเพิ่งรีบเปลี่ยน niche ถ้ามันยังไม่ work ทันที เพราะการเปลี่ยนตลาดบ่อยๆ มันเหมือนเราต้องกลับไปเริ่มสร้างความน่าเชื่อถือใหม่หมดเลย เสียเวลาค่ะ ต้องอดทนอยู่กับมันหน่อย
โอเคครับ พอเราได้ตลาดที่ใช่แล้ว เข้าใจว่าต้องเน้นคุณค่า ไม่ใช่ราคา ทีนี้เครื่องมือสำคัญในการออกแบบข้อเสนอให้มันดีจริง ๆ คืออะไรครับ
หัวใจเลยก็คือ สมการแห่งคุณค่าหรือ the value equation ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
สมการคุณค่า
ค่ะ สูตรมันคือ คุณค่าเท่ากับผลลัพธ์ในฝัน คูณโอกาสสำเร็จที่รับรู้ หารด้วย ความล่าช้ากับความพยายามและการเสียสละ
โอ้โห มีสูตรเลย
ใช่ค่ะ หน้าที่ของเราคือต้องพยายามเพิ่มค่าตัวข้างบน คือผลลัพธ์ในฝันกับโอกาสสำเร็จเนี่ย ให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วก็
แล้วก็ลดค่าตัวข้างล่าง คือความล่าช้ากับความพยายามเนี่ยให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ ขอลงรายละเอียดแต่ละตัวหน่อยได้ไหมครับ เริ่มจากตัวบนก่อน ผลลัพธ์ในฝันนี่คือ
ค่ะ ผลลัพธ์ในฝัน Dream Outcome คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จริง ๆ ลึกๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่อาจจะเป็นเรื่องสถานะ การยอมรับ ชื่อเสียงอะไรแบบนี้ เราต้องสื่อสารให้ชัดว่า ข้อเสนอเราอะช่วยให้เขาไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
อืม
ครับ แล้วโอกาสสำเร็จที่รับรู้ล่ะครับ
อันนี้คือความเชื่อมั่นของลูกค้าครับ ว่าถ้าซื้อของเราไปแล้วเนี่ย เขาจะได้ผลลัพธ์นั้นจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราสร้างความเชื่อมั่นนี้ได้ด้วยเอ่อรีวิวคำรับรอง ผลงานที่ผ่านมา หรือการรับประกันที่มันแรงๆ แบบกล้าให้จริง
อ๋อทำให้เขามั่นใจว่าจะได้ผลจริง ใช่ค่ะ ส่วนตัวหารข้างล่างที่เราต้องลด
ๆ ครับ มีความล่าช้ากับความพยายาม
ค่ะ ความล่าช้า time delay ก็ตรงตัวเลยคือ ระยะเวลาตั้งแต่ลูกค้าจ่ายเงิน จนถึงตอนที่เขาได้รับประโยชน์หรือเห็นผลลัพธ์ ยิ่งสั้นในเท่าไหร่ยิ่งดี
ทั้งผลลัพธ์ใหญ่แล้วก็เอ่อผลเล็กๆ ระหว่างทางด้วย
ใช่ค่ะ ควรมีชัยชนะเล็กๆ short term wins ให้ลูกค้ารู้สึกดี รู้สึกว่ามาถูกทางแล้วเป็นระยะระยะด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้าย ความพยายามและการเสียสละ
อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องทำเอง
ถูกต้องค่ะ คือลูกค้าต้องลงแรงแค่ไหน ต้องยอมแลกกับอะไรบ้าง ต้องยุ่งยากวุ่นวายแค่ไหนกว่าจะได้ผลลัพธ์นั้น ยิ่งเราทำให้มันง่าย สะดวกไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเสียสละเยอะเท่าไหร่ ข้อเสนอก็ยิ่งน่าดึงดูดมากขึ้นเท่านั้น
ซึ่งเหมือนฮอมอซี่จะเน้นว่าการลดไอ้สองตัวล่างเนี่ย ความล่าช้ากับความพยายามเนี่ยสำคัญมากๆเลย อาจจะสำคัญกว่าการพยายามเพิ่ม สอง ตัวบนด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก หลายคนมักจะโฟกัสแต่การขายฝันให้ใหญ่ ๆ Dream Outcome หรือพยายามบอกว่าสำเร็จแน่ ๆ likelihood แต่การทำให้มันง่ายและเร็วขึ้นเนี่ย บางทีสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลย
ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ยากนี่หว่า มันแป๊บเดียวเอง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือการรับรู้นะคะ ไม่ใช่แค่ลดเวลาลดความพยายามลงจริง ๆ แต่ต้องให้ลูกค้ารู้สึกได้ด้วย
อ๋อ เหมือนตัวอย่างป้ายบอกเวลารถไฟที่ลอนดอน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แค่มีป้ายบอกว่าอีกกี่นาทีรถไฟจะมา คนก็หงุดหงิดน้อยลงเยอะ ทั้งที่จริง ๆ รถไฟก็มาเวลาเท่าเดิม แต่การรับรู้ความไม่แน่นอนมันลดลง
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วหัวใจของ หนึ่งร้อย เอ็ม Offers ก็คือ เปลี่ยนวิธีคิดจากการแข่งกันที่ราคา ไปสู่การสร้างคุณค่าที่มัน ปฏิเสธได้ยากจริง ๆ ผ่านข้อเสนอที่ออกแบบมาอย่างดี โดยใช้สมการคุณค่าเป็นการหลัก แล้วก็เข้าใจตลาดเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง
ถูกต้องเลยค่ะ เปลี่ยนคำถามในหัว จากจะตัดราคาแข่งยังไงดี ไปเป็นเราจะเพิ่มคุณค่าในแต่ละส่วนของสมการนี้ได้ยังไงบ้างนะ ให้ลูกค้ารู้สึกว่า โห จ่ายแพงกว่าก็คุ้ม
ครับผมก่อนจะจบกันไปวันนี้ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราลองเอาข้อเสนอที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมาลองคิดปรับปรุงดู โดยเน้นไปที่การลดความพยายาม หรือลดความล่าช้าของลูกค้า ให้มันน้อยลงแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ การรับรู้คุณค่าของข้อเสนอนั้น มันจะเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ในฝันหลักๆ อาจจะยังเหมือนเดิม
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะ
ลองไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ